เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่ดีลในตำแหน่งแดนกลางกับดักลาส ลุยส์ของยูเวนตุสซึ่งมันก็มีข่าวลือจากทาง Sport Witness มาก่อนในช่วงเช้าว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังสนใจที่จะยืมแข้งรายนี้เข้ามาร่วมทีมล่าสุดนะครับวันนี้ในช่วงเย็นทางอัลเฟรโด เปดูล่าสายข่าวคนดังของสปอร์ตอิตาเลียครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจจะเซ็นสัญญากับดักลาส ลุยจริงครับโดยจะเป็นการยืมตัวมาใช้ก่อนและก็มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงเข้าไปด้วยซึ่งตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังรอฟังความเห็นจากยูเวนตุสว่าสนใจข้อเสนอนี้ของทีมผีแดงเราหรือไม่หลังจากที่ยูเวนตุสเองก็กำลังเล็งปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีมอยู่เช่นกันครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของแอนโทนีครับที่หลังจากที่มีข่าวลือออกมาเมื่อวานว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมจะย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียหากว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์จากนี้ยังไม่มีข้อเสนอจากทีมในยุโรปยื่นเข้ามาพิจารณาซึ่งล่าสุดนะครับทางจูเนียร์เปโดรโซเอเย่นของแอนโทนีก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยพร้อมจะตอบรับข้อเสนอย้ายไปยังซาอุดิอาระเบียจริงหากถึงเวลาที่พวกเขาต้องตัดสินใจเพราะชัดเจนว่าตอนนี้นักเตะนะไม่อยากจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วโดยต่อเรื่องนี้ครับทางจูเนียร์เปโดรโซก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า สิ่งที่ผมสามารถพูดได้ก็คือนักเตะของผมกำลังอยู่ในตลาดซื้อขายและก็มีหลายสโมสรที่ต้องการทราบสถานการณ์ปัจจุบันของเขาเรากำลังฟังข้อเสนอและก็วิเคราะห์แผนงานต่างๆแต่เขาก็เปิดรับโอกาสในการย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียหากนักเตะจะได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อต้องบอกว่าทุกอย่างตอนนี้เป็นไปได้หมดและเรากำลังมองหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอยู่ด้วย ซึ่งหลังจากบทสัมภาษณ์นี้ของเอเย่นของแอนโทนีออกมานะครับทางแซมซีสายข่าวของดิยูไนเต็ดสแตนก็ร่วมยืนยันครับว่าแอนโทนีก็เปิดรับโอกาสจากซาอุดิอาระเบียแล้วเช่นกันซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เงินค่าตัวในราคาที่คาดหวังไว้ส่วนตัวนักเตะเองก็จะได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตซึ่งก็ถือว่า win-win ทั้งสองฝั่งครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของมาดิอุส คุนยาแนวรุกตัวใหม่ของทีมนะครับต่อการย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดนักเตะรอบนี้โดยเจ้าตัวเนี่ยประกาศลั่นเลยครับว่าเขาพร้อมจะทำเต็มที่เพื่อช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นยอดทีมอีกครั้งให้ได้และเขาก็เป็นเกียรติอย่างมากที่จะได้อยู่ในทีมชุดที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่นี้ก่อนจะยอมรับว่าเขาไม่กดดันเลยแม้แต่น้อยครับที่ย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยโดยต่อเรื่องนี้ครับมาเทอุส คุนยาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่คิดว่าความคาดหวังกับสโมสรนี้จะเรียกว่าแรงกดดันได้นะมันคือโอกาสต่างหากเพราะนี่คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมมองว่ามันคือความท้าทายที่ผมอยากจะทำให้ได้ในเส้นทางค้าแข้งของตัวเองมากกว่าและสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือหนึ่งในทีมที่ต้องอยู่ในจุดสูงสุดอยู่เสมอและการที่ผมได้มีส่วนร่วมกับกระบวนการสร้างทีมใหม่มันก็คือเกียรติยศสุดๆของผมเลยล่ะ หลังจากนั้นครับมาดิอุส กุนยาก็เปิดใจต่อว่าถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอที่ยื่นมาให้เขาพิจารณาหลายแห่งก็จริงแต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนี่คือทีมที่เขาอยากจะเล่นด้วยมาตลอดด้วยต่อเรื่องนี้ครับมาดิอุส กุนยาได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ผมอยากจะลงเล่นด้วยและก็อย่างที่ผมบอกไปนี่คือเกียรติยศอย่างสูงสำหรับผมเมื่อผมย้ายมาที่นี่ผมได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมีหลายสิ่งที่สามารถช่วยคุณเพื่อทำให้คุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทีมได้ผมจะทำทุกสิ่งที่ผมสามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือทีมให้ก้าวไปข้างหน้าให้ได้ผมยินดีทำอย่างเต็มที่ด้วยความถ่อมตัวและตอนนี้ผมก็รู้สึกดีมากๆที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมครับที่ได้พูดถึงสองแนวรุกปลายแดงอย่างมาดิอุส กุนยากับแบรนด์เอมเบอร์โมที่ตัวของอาโมริมเนี่ยรู้สึกพอใจมากๆต่อทัศนคติของทั้งสองดาวเตะที่ตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพผีแดงถึงแม้ว่าจะมีหลายที่มีความสนใจอยู่ก็ตามแต่ว่าพวกเขานะก็พร้อมจะทำตามหัวใจเลือกย้ายสู่ทีมรักที่ถึงแม้ว่าในซีซั่นนี้อาจจะต้องดิ้นรนกันสักหน่อยครับเพื่อทำอันดับกลับไปเล่นในบอลยุโรปอีกครั้งให้ได้ด้วยต่อเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า มาดิอุส คุนยาและก็ไบรอัน เอมเบอร์โมพวกเขามีข้อเสนอที่เป็นทางออกที่หลากหลายที่พวกเขาสามารถเลือกได้แต่ว่าพวกเขาก็เลือกเราพวกเขามีข้อเสนอในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็ต้องการย้ายมาที่นี่ ซึ่งกับผู้คนที่พูดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อเงินนั้นมันคือคำโกหกผมมั่นใจในเรื่องนี้ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือกุญแจสำคัญเพราะว่าพวกเขาต้องการย้ายมาที่นี่จริงๆและผมก็คิดว่าสิ่งที่เราสามารถทำเพื่อแฟนๆได้ก็คือเราต้องการนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วบางครั้งคุณก็มีนักเตะที่มีศักยภาพมากมายคุณต้องตระหนักในเรื่องนี้แต่ถ้าว่านักเตะทุกคนที่ย้ายมานั้นเราจำเป็นต้องทำความรู้จักเราจำเป็นต้องคุยกับนักเตะและก็ต้องอธิบายโปรเจกต์ให้เขารับฟังแล้วจากนั้นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการที่พวกเขาอยากมาที่นี่นี่คือกุญแจที่สำคัญที่สุดเลยล่ะหากในระหว่างตลาดซื้อขายเราสามารถหาใครบางคนที่สามารถช่วยทีมได้อีกและตอบโจทย์ทุกข้อเราก็จะเดินหน้าลุยแต่หากไม่แล้วเราก็ไม่สามารถทำได้เพราะนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับสโมสร หลังจากนั้นครับอาโมริมก็ยอมรับว่าในซีซั่นนี้บรรดานักเตะต้องแข่งขันกันสูงมากขึ้นเพราะว่าทีมจะเหลือโปรแกรมแข่งแค่หนึ่งนัดต่อสัปดาห์เท่านั้นก่อนจะปิดท้ายด้วยการพูดถึงแท็กติกก่อนเกมเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้เล็กน้อยครับโดยต่อเรื่องนี้รูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า เรากำลังทำงานเรื่องความเข้ากันของทีมพร้อมทั้งใส่แนวคิดของเราเข้าไปด้วยและก็เน้นเรื่องสภาพร่างกายทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะเราต้องการเวลาในการฝึกซ้อมมากกว่านี้นิดหนึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของสภาพร่างกายหรือว่าแท็กติกแต่รวมถึงเรื่องความเข้าขารู้ใจกันด้วยเพราะนั่นคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นในแต่ละสัปดาห์เราปรับตัวอยู่เสมอเมื่อมีนักเตะใหม่ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันเข้ามาเราสามารถเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้แต่ว่าแนวทางการเล่นของเราจะไม่เปลี่ยนซึ่งผมก็คิดว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน การมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบคือขั้นต่ำสุดในการจะเล่นในลีกที่ดีที่สุดในโลกแห่งนี้ และกับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแห่งนี้ด้วย ซึ่งมันก็จะมีการแข่งขันที่สูงมาก เพราะว่านักเตะรู้ว่ามีแค่นัดเดียวต่อสัปดาห์แล้ว กับเกมอุ่นเครื่องในวันพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนยกชุดในช่วงครึ่งหลังอีกหรือเปล่านั้น ผมขอบอกว่าเราจะให้เวลามากขึ้นกับนักเตะตัวจริงมากกว่า เราจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนในช่วงครึ่งหลัง แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรในเกมพบกับอาร์เซนอลในเกมเปิดซีซั่น เราแค่ทดลองอะไรบางอย่าง แต่แน่นอนว่าเราต้องให้เวลากับนักเตะตัวหลักมากขึ้น มาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมนะครับที่ได้พูดถึงดีลกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเป็นข่าวแรงในตอนนี้ระหว่างเบนจามินเซสโกของอาร์เบไลซิกและก็โอลิวัตกินจากแอสตันวิลล่าโดยที่ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็ได้เผยกับเรื่องนี้ว่าสำหรับเบนจามินเซสโกผมไม่ได้สงสัยเขาในฐานะนักเตะผมแค่พูดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการประสบการณ์ในแดนหน้าพวกเขามีรัสมุสฮอยลุนมีเซิร์กซีและก็ชิโดโอบีซึ่งล้วนแต่เป็นนักเตะอายุน้อยขาดประสบการณ์พวกเขาต้องการใครสักคนให้ดูเป็นแบบอย่างและก็พูดได้ว่านี่แหละคือวิธีการเล่นในตำแหน่งเบอร์เก้านี่แหละคือวิธีที่ควรจะทำซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้พูดไปแล้วว่าเราต้องการวิกตอร์ซิมเฮนแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นสำหรับโอลิวัตกินส์ผมคิดว่าเขาน่าจะเหมาะเป็นส่วนเสริมที่ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเขายิงไป สิบเจ็ด ประตูและก็มีอีก สิบสี่ แอสซิสต์จาก ห้าสิบสี่ เกมในทุกรายการเมื่อปีก่อนเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนั่นเป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะไม่ได้เงินในการขายต่อซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นปัญหาแต่คุณต้องมองภาพรวมของทีมณปัจจุบันเสียก่อนทีมต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์ระดับท็อปและเมื่อคุณซื้อใครสักคนที่ไม่มีประสบการณ์เข้ามาผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าโอลิวัตกินส์จะเป็นส่วนเสริมที่ดีมากๆสำหรับเด็กๆที่จะมองแล้วพูดว่านี่แหละคือมาตรฐานของคนที่คุณรู้ว่าต้องเล่นบทบาทนี้ยังไงเขาทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในระดับสูงในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขายิงประตูได้และก็รวมถึงได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ